สวัสดีครับพี่น้องครับ พ่อใหญ่แปลกพาเลาะครับ เข้าสู่โหมดบรรยากาศเลาะเทิงเขาเทิงผาไปเลย พุ้นน่ะเขายายเที่ยง เขาแม่ใหญ่เที่ยง พาพี่น้องไปเบิ่งชมบรรยากาศจุดชมวิวครับ แต่ว่าเขาลงมาทางพุ้นเด้เนาะ มีรถ เบิ่งบรรยากาศขึ้นเทิงเขา โอ้ มีฮอดรถไอ้นอนบัดนี้ มาตรฐานแต่ว่าพ่อแม่
รถแอร์ รถแอร์
รถนอน รถบัสเลย เดี๋ยวสิไปเลาะหลายหม่องอยู่มื้อนี้ มาทางเขาใหญ่มิ อันเฮาก็เห็นดูแล้ว โอ้ ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย เอ้า เขายายเที่ยง
คือบ่มี
บ่ทันได้ฮอด บ่ทันว่าเป็นหมู่บ้านซื่อๆ แถวนี้สอบหม่องอยู่หม่องเซาคนตัวนี้ เอ้า บ้านคนมันต้องอยู่เทิงเขาเหรอ
โอ้ นั่นนี่เห็นแล้ว
เข้าสู่บรรยากาศเขายายเที่ยงแล้วพี่น้องเอ้ย บาดนี้คน
คืองามแท้เว้ย
โอ้ อ่างพักน้ำตอนบน
เคยไปแล้ว เคยไปแล้ว มันสิคือเก่าติ
ไปก่อน
ที่มีสองแถวนั่งไปเบิ่ง
เอ๊ะ
จังมันสิเห็นทะลุ
ครับ
เห็นนี่ยังวะ น้ำตะคองนะ ทางน้ำ
เก่งสวยนะ
ก็ 20
พี่น้องเอ้ย ข้างอันนี้มันเป็นฝายน้ำเนี่ยนี่
อันนี้ปั่นจักรยานเนี่ยน้องเป้ย ถ้าสิปั่นรอบเนาะ เลิกลิ้นออก
โอ้ อยากปั่น แมวมอไซค์นะ
อันนี้เป็นกังหันลมหม่องเขายายเที่ยง เขาแม่ใหญ่เที่ยง มายามมื้อเช้าคืออยู่นี่สิสวย
อุ๊ย มันเหมือนต่างประเทศเลยอ่ะ เอาดี
ๆ น้ำมันยังงามเลยนะ
เบิ่งเขาเจ้า คนนั้นเขาเจ้า ปั่นจักรยาน
หมวกมา
ปั่นจักรยานสามอันเดียว
หมวกไม่ขายเลย
เอาหมวกมาบ้าน
ฮะ
บ่เอาโฮมมา
เลี้ยวไปทางไหนดิ
เลี้ยวขวา
ว่าติ
มอไซค์น่ะ
โอ้
เฮ้ย
สวยจัง
เฮ้ย หม่องท่องเที่ยวหม่องหนองน้ำไป เอา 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 ไป เอา ทีมงานย่างก่อนแล้ว ย่านแต่บ่ได้เบิ่งมัน เอา ขายบัตรตัวนั้น วันละ 120 ตัวนั้น
ขายบัตร ขายลอตเตอรี่
เป็น
พี่ออมเกิน
โอ้ขี่อ้อมเฮียนไหวบ่นี่แม่ ขาจะบ่ขาดก่อนพุ่นติ พุ่นน่ะ หมองซื้อบัตรครับ ซื้อบ่บัตร บ่ได้ซื้อบัตรติ
บัตรก็อยู่ข้างล่าง
งาม ขนาดมันอยู่ในเขาทั้งเขาแด่ ซอยจักรยานขี่ติ นวดชั่วโมงละ200ทีมงาน
ดันตูดดันตูด
เดี๋ยวพาพี่น้องเลาะเบิ่งทั้งข้างๆว่าน้ำมันขึ้นอยู่ตรงนี้แหละ
แต่โทรศัพท์ไปในกระเป๋าเลย
แม่นหรือว่า
โทรศัพท์เครื่องมันไม่ได้มา
บ่ฮ้อนดอก กำลังโซกันว่าสิขี่จักรยานรอบบ่พุ่นแหม 3-4 กิโลพุ่นน่ะ หาหม้องกินพุ่นติว่าพุ่นน่ะ พุ่นน่ะจักรยานกับจักรยาน คันละมันคือมีรถไถรถกอล์ฟขี่ว่ะ คนมาเที่ยวก็สิหากินตัว พุ่นเด้ ผายายเที่ยง 9 บาทเด้ ฮะ จักบาท รถพาไปผาไปหยัง
เต็มเลย จักรยานเขาคิดจังไง
จักรยานก็ โอ้ย เหี่ยแตกเหี่ยแตนเลยพ่อกู
เป็นลมเลย เป็นปั้นยังไง
คันละสองคนมีอยู่เนี่ย สองคนคัน
ปั่นหัวดีมันเสียอาปั่นแล้วฟังอยู่หัว
เปิดแล้วปั้นเลย
ก็คันหนึ่งก็ขี่สองคนก็ปั่นกัน
โอ้ย ขี่สองแถวเนี้ยฮอด
อันนั้นสองแถวมันไปผา
อู้นไปผามันมีเที่ยงเลย
อยากไปผา ก็มีอันสกูตเตอร์ไฟฟ้าด้วยนะ
เนาะ มันอาจจะมีรถกอล์ฟไปขี่ไว้เนาะ ทั้งคุณแม่นหยังของอาหารด้วยกันสิ คนก็จังขึ้นมาหยังเลย ไปบ่ไหวครับ ต้องหลบซะก่อน เดี๋ยวให้ทีมงานซื้อกาแฟก่อน บ่ไหว บ่ไหว คนมานั่งกินอีหยัง อันนี้ขี่จักรยานก็ฮ้อน จักรยานเต่า แต่ฮ้อน ไปซื้อหมวก คุ้มคักคุ้มเนี่ยแต่น้อยหลายบ่ฮ้อนในเราว่าอยู่อาญาพุ่น รอไป เบิ่งอีหลาน้อยมันบ่ฮ้อนได้เลยแต่นี่อยู่ข้างหลัง <laughs> พวดน่ะ แม่มนี่ บ่ได้พ่อก็จะไปตัดหญ้าแหละ
เอา บ่หนูว่าจะใส่ไปยัง
เบิ่งน้องบ่เปื่อยเบิ่งน้องตาฮ้อนบ่พุ่นน่ะ <laughs> มันเป็นตาฮ้อนคักฮ้อนแน่เด้อ โอ้ย พุ่นนี่ นักเขายายเที่ยง
หมอมะนาวปั่น
มะนาวปั่น ลูกสาวทีมงานได้กินมะนาวปั่นคือบ้านมือบ่อยากนะมะนาวปั่น โอ้โห คือเขียวใหญ่แท้วะ
เกิด
ชาเขียวเพิ่ม
ฮะ ซ้ำกันครับมันมีส้น
บ่ดีกว่าอเมซอนมันแพงกว่า อันนี้มันยังพอ
โอ้ ตากแดดเลยกินยังมันเนี่ย
ย่างไปมันทำให้ดอกน้ำ
บ่ขึ้นหรอ
ก็ไม่ตัก
อืม ดูดลงอะไรหยุดบนหลังมัน
อืม
เลย
หาใครหาพี่อุ่นเนี่ย อันนี้ตาจะบอกพี่อุ่นไปไหน
โอ้ยเสียบ
ไปเข้าห้องน้ำเดี๋ยวมา รับน้ำอะไรดีครับไปดูก่อนจ้าผลไม้ปั่นนมสดมีนะจ๊ะ จะได้สั่งได้เลยจ้าไปดูก่อนครับ ชากาแฟมีนะจ๊ะ
ปลาหิมแล้วเอาไปทิมขยะ ปั้นกับปั้น เพื่อ ทางไปเบิ่งกันว่ามันเป็นไง แต่ปั้นเป็นแต่ไปเบิ่งว่าเนี่ย โอ้ ห้าม ไปอินปลาย เขาก็สิมาส่องเบิ่งตัวนี้ ไป เอาย่างไปเบิ่งกันย้อนอีขี่จักรยาน ยามมื้อแลงก็สิเป็นตะเบิ่งวะ โอ้ย อ่างครับเทิงๆเขา เขาไม่ยินเที่ยง โอ้ยก็บ่ไกลปานใดดอก มีหม้องพระพร้อม โอ้ยสายหูสายตา โอ้ยก็สิมีได้ เป็นเขื่อนแบบ เป็นอ่างเก็บน้ำเทิงเขาไปเลย
ก็เดี๋ยวลงเลยเด้อเพราะว่าน้ำมันลึกปะ
เขา แต่ว่าก็บ่ฮ้อนปานใดเด้ล่ะ
น้ำมันลงแบบ โอ้ยจะเป็นน้ำข้าวไปเลย
ไปก็ไปตัวไป ปั่นก็ไปปั่นที่มันบ่ฮ้อนออกไป
มันบ่
นั่นเขาบ่คือมีรถกอล์ฟขี่ขนาดนั้น ฮะ เขาเซารถกอล์ฟบ่ได้ติ
อ๋อเขาเช่ารถก็มาตั้งแต่
พูดอ่ะ
รถก็มาตั้งแต่
พูดอ่ะรถกอล์ฟอ่ะ
รถก็มาตั้งแต่
ปั่นมันก็จะฮ้อนแน่แหละครับไป
ปั่นปะล่ะพนักงานปั่น
พูดอ่ะรถกอล์ฟคันหนึ่งอะ
ไปพนักงาน